3 2 1 action
ค่ะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรารู้สึกยังไงบ้างแล้วก็มีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันยังไงบ้างคะ
หนูก็แค่งงกับสิ่งที่เกิดขึ้น เหตุการณ์จริงมันไม่เหมือนกับคลิปเลยค่ะ เหตุการณ์จริงหนูเป็นฝ่ายที่ถูกกระทำด้วยซ้ำ แค่คลิปเพียงแค่ไม่ถึง1 นาที กลับกลายเป็นว่าหนูเป็นคนผิด เป็นคนไม่ดีของสังคม มีทั้งคำพูดและคอมเมนต์ต่างๆ ที่มาว่าหนู ทั้งๆที่เราก็ไม่รู้จักกันเลย ทั้งๆที่เขาไม่รู้ว่าจริงๆแล้วหนูเป็นคนยังไง ทั้งแค่คลิปคลิปเดียวอะ กับมันเปลี่ยนชีวิตหนูไปเลยค่ะ แล้วถ้าสุดท้ายหนูไม่ได้เป็นคนผิดอะ แล้วคำพูดกับคอมเมนต์สิ่งที่เกิดขึ้น เขาไม่ได้สนใจมันด้วยซ้ำว่าหนูจะรู้สึกยังไง เขาผ่านไปแล้วเดี๋ยวเขาก็ลืม สุดท้ายเขาก็จะออกมาขอโทษ แล้วมันก็จบแบบนี้เหรอคะ แล้วถ้าเกิดว่าหนูไม่ให้อภัยอะ สุดท้าย ก็เป็นหนูใช่ไหมที่ต้องมาแบกรับความเจ็บปวดแค่อยู่คนเดียวอะ
การใช้ชีวิตในโรงเรียนในทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ในชีวิตประจำวันของหนูในการไปโรงเรียน ผู้คนส่วนมากก็มองหนูในแง่ลบไปหมดเลยอะค่ะ เพื่อนสนิทหนูที่เคยอยู่ด้วยกัน ที่เคยเล่นด้วยกัน เขากลับมองหนูผิดไป เขาพยายามตีตัวออกห่างหนู เขาไม่สนใจหนู ทุกวันนี้คือหนูต้องอยู่คนเดียวในห้องไม่มีเพื่อนคนไหนคือเขาอยากคุยกับหนูเลย หนูแทบจะไม่อยากมาโรงเรียนด้วยซ้ำอะค่ะ